สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกับเรื่องเล่าจากท้องทุ่ง by Mohove วันนี้ขอเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างคอกวัวแบบบ้านๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านให้เกียรติรับฟังนะครับ ในเรื่องนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชาวบ้าน โดยผมจะถ่ายทอดผ่านประสบการณ์ตรงที่ดำเนินไปในชีวิตประจำวันที่ผ่านมา ที่ต้องมีการเลี้ยงสัตว์ มีการสร้างที่อยู่ให้กับสัตว์ และเป็นวิถีการดำรงชีวิตที่มีมาช้านานโดยเฉพาะการเลี้ยงวัว จุดเริ่มต้น การเลี้ยงวัวของบ้านผม ก็จะเป็นการเลี้ยงแบบตอนกลางวันนำไปล่ามตามพื้นที่ต่างๆ ที่มีหญ้าให้วัวกิน เช่น ในสวน คันนา ข้างทาง และพอถึงตอนเย็นก็ให้วัวกลับมาเข้าคอก มันก็จะดำเนินไปเช่นนี้เสมอ พอเราเลี้ยงวัวไปสักระยะหนึ่ง ประมาณ 1-2 ปี วัวก็จะเริ่มโต ถ้าวัวตัวนั้นเป็นตัวผู้ เราก็จะขายออกไป ส่วนถ้าวัวตัวเมียเราก็จะเก็บเอาไว้ เพื่อให้มันออกลูกต่อไป ซึ่งการที่เราทำแบบนี้ก็จะทำให้มีวัวหมุนเวียนให้เราได้เลี้ยงไปเรื่อยๆ เพื่อการสร้างรายได้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัว คอกวัวจำเป็นหรือไม่ คำถามนี้ตอบได้เลยครับ สำหรับผมมันจำเป็นมาก เพราะเป็นที่อยู่ของวัว ให้วัวได้พักผ่อนนอนหลับ ที่คอกวัวเราก็จะให้วัวกินฟางเสริมไปด้วย เพราะวัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง ก่อนหน้าที่ผมจะต้องสร้างคอกวัวใหม่นั้น มีพายุพัดมาแรงมาก ทำให้คอกวัวหลังเก่าที่สร้างมาแล้วประมาณ 20 ปีพังลง จึงต้องมีการสร้างใหม่เพื่อให้วัวมีที่พัก การลงแขกสร้างคอกวัวตามวิถีชาวบ้าน เมื่อเพื่อนบ้านได้ข่าวว่าคอกวัวที่บ้านผมพังจากพายุ พ่อผมก็ได้บอกว่าขอแรงช่วยสร้างคอกวัวใหม่หน่อย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากชาวบ้านทันทีเลยว่า ลุยได้เลย จากนั้นชาวบ้านก็กลับไปเตรียมเครื่องมือช่างเพื่อมาสร้างทันที ใช้เวลาสร้างใหม่ประมาณ 2 วันก็เสร็จเรียบร้อยตามที่เห็น ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราได้จากเรื่องนี้ก็คือในชุมชนชนบทบ้านนอก ยังขอแรงช่วยเหลือกันได้ แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีในชุมชน ความมีน้ำใจต่อกัน วัวมีความสุขไหม พอคอกวัวสร้างเสร็จเรียบร้อย วัวก็ได้เข้าไปอยู่และพักผ่อนสบายๆต่อไป ส่วนคนเลี้ยงวัวก็มีความสุข เมื่อวัวมีความสุข คนเลี้ยงวัวเองเมื่อผ่านไปนั่งเล่นแถวคอกวัว ตอนเช้าๆ ผมชอบถือแก้วกาแฟ ไปเดินเล่นแถวนั้น แล้วนั่งจิบกาแฟชมวิว มันทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายได้อย่างดีเลยนะครับ ก็ขอจบเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างคอกวัว ที่แฝงไปด้วยความรักความสามัคคีและเรื่องราวที่ดีของชุมชนครับ สุดท้ายนี้ขอกล่าวว่า สวัสดีครับ